เปิดอีกมุมของบ้าน ตั้งใจจะถ่ายรูปโชว์กระเป๋าหรูแบรนด์ดังใบใหม่ แต่กลับถูกความสวยของเรือนหอแย่งซีนซะอย่างนั้นสำหรับคอลเลกชันภาพถ่ายเซตล่าสุด ที่นางเอกซุปตาคิมเบอร์ลี่แอนโวลเทมัส ตั้งใจนำแชร์ผ่านอินสตาแกรม KIMMYKIMBERLEY พร้อมแคปชั่นทักทายแฟนคลับยามเช้า Morning โดยภาพถ่ายเซตนี้นอกจากจะเผยให้เห็นลุคสวยแซ่บตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ขณะเจ้าตัวกำลังยืนโพสท่าถ่ายเซลฟี่กับกระเป๋าใบใหม่ดีไซน์หรู complete look ได้แป๊ะปังแบบสุดๆ แล้ว บรรดาแฟนคลับก็ยังอดไม่ได้เช่นกัน ที่จะสะดุดสายตากับมุมนี้ของบ้าน ที่นางเอกคนโปรดใช้เป็นโลเคชั่นถ่ายรูปเพราะด้วยการตกแต่งที่เรียบง่ายปลอดโปร่งรวมถึงการใช้โทนสีขาวเพิ่มความสว่างและกระจกบานใหญ่รับแสงแดดเต็มๆแถมเมื่อมองออกไปด้านนอกก็จะเห็นสีเขียวร่มรื่นของพื้นที่สวน ก็ทำเอาคนรักบ้านถึงกับต้องอุทานร้องว้าว แถมยังเอ่ยปากชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าสไตล์การตกแต่งเรือนหอของทั้งคู่นั้นให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในต่างประเทศจริงๆ